You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพี่พิกสวัสดีครับน้องน็อต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บอมแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ โอเคครับก็อ่ะแต่ก่อนอื่นลงมาที่ดีลนะครับขออนุญาตให้พี่พิกได้มีการอัปเดตตัว บี กริม ก่อนนิดนึงเพราะว่าต้องบอกว่าในช่วง สองสาม วันทำการที่ผ่านมาพอดีช่วงที่เราอาจจะไม่ได้เชิญพี่พิกเข้ามานะครับมีอ่า บี กริม มีหลายๆโครงการนะครับที่ที่มีการแถลงข่าวนะครับให้พี่พิกอัปเดตให้กับนักลงทุนฟังนิดนึงว่าตอนนี้ บี กริม เขามี action ใดๆบ้างครับ
โอเคเอิ่มในระยะสั้นที่ประกาศมาล่าสุดจะเป็นการเข้าลงทุนกับในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าพลังงานเอ่อก๊าซนะคะเอ่ออยู่ที่เวียดนามไซส์ของตัวโครงการเนี่ยประมาณ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์นะคะโรงไฟฟ้าตั้งอยู่ที่บินทวนนะคะที่เวียดนาม อันนี้เนี่ยจะทำกับตัว partner ก็คือ Siemens Energy แล้วก็ Energy Capital เวียดนามนะคะ น่าจะเป็นเอ่อการในแง่ของตัวสัดส่วนยังไม่ได้ finalize แต่ปกติถ้าทำ เจ วี สามคนก็อาจจะอยู่ประมาณคนละหนึ่งในสามนะคะสำหรับตัวโครงการนี้นะคะเอ่อแบ่งเป็นสองเฟส เฟสแรกน่าจะขึ้นอยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะเอ่อถ้าเรามองในแง่ของตามสัดส่วนถือคนละหนึ่งในสามเนี่ยก็อาจจะเพิ่มในแง่ของตัว portfolio ให้กับทาง บี กริม ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมกนะคะ ถ้าดูเทียบกับตัว capacity ช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ที่ตอนนี้เนี่ยเอ่อน่าจะมีทั้งในส่วนของที่ operate แล้ว แล้วก็ทยอยขึ้นในช่วง สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ย total น่าจะอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย เมก ก็ถือว่า สัดส่วนของโครงการนี้ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าต้องบอกนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยต้องรอการเอาโครงการเนี่ยเข้ารวมไปในแผน พี ดี พี ของทางเวียดนามอยู่ที่จะรอประกาศกันอยู่ก็คือตัวแผน พี ดี พี แปด นะคะ โครงการนี้ก็ถ้าดูในเชิงของตัว upside เราอาจจะเห็นประมาณ สี่ถึงห้า บาทที่ที่เป็น upside to target price ถ้าเกิดว่าโครงการนี้ได้ feasible feasible ก็คือได้รับการบรรจุเข้าไปในแผน พี ดี พี นะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับ target price ปัจจุบันนี้เนี่ยเราให้กับตัว บี กริม อยู่ประมาณ หกสิบเอ็ด บาทนะคะ อันนั้นก็คือเป็นในส่วนของตัว บี กริม ที่มีการประกาศในส่วนของ potential การเข้าไปลงทุนในตัวเวียดนามเพิ่มเติมนะคะ
ครับอืมพี่พี่ครับก่อนทิ้งท้ายนิดนึงคือต้องบอกว่าต้องยอมรับนิดนึงว่าดูจากสถานการณ์ราคาน้ำมันตรงนี้เนี่ยเหมือนลงมาเร็วกว่าที่หลายๆคนคาดไว้นะเพราะถ้าใครจำได้ตอนแรกเนี่ยโอ้มี global house global house เจ้าดังเจ้านึงเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยราคาน้ำมันปีนี้ปีนี้คือปีช่วงจะถึงแล้วเนี่ยจะไปแบบหนึ่งร้อยนะฮะแต่ปรากฏว่าอันนี้ก็หักหัวลงมาประมาณเจ็ดสิบกว่าๆเลยเนี่ยก็ต้องถือว่าหักปากกาเซียนของหลายๆคนนะครับการปรับตัวลงมาของราคาน้ำมันดิบแรงๆแบบนี้เนี่ยแล้วถ้าเราเชื่อว่ามันพีคไปแล้วแล้วมันค่อยๆปรับตัวลงต่อเนี่ยนะครับ assumption ของตัว น้ำมันสมมติฐานของตัวแก๊สเนี่ยนะครับพี่พีคิดว่ามันตอนนี้มันยัง in line อยู่ไหมครับหรือเรียกง่ายๆว่าหรือมันอาจจะมี upside ในแง่ของ downward ของราคาแก๊สไหมครับพี่พี
เอ่อ ณ ตอนนี้ถ้า ถ้าเทียบกับตัว estimate ของทางพี่ปุ๊ซึ่งเป็น Energy Analyst ของเรา ตอนนี้ยังอยู่ใกล้เคียงนะคะ แต่ถ้าเกิดตีต่างว่ามันยังสามารถลงไปต่อเนี่ย
โอเค
อันนี้จะเริ่มมี upside กับกลุ่มโรงไฟฟ้าแล้วเพราะว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยเราใช้ต้นทุนก๊าซนะคะ
โรงไฟฟ้า
เป็นต้นทุนหลักในการผลิตไฟฟ้าก็ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนก๊าซของบ้านเราก็มีการลิงก์กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันเตา
อืม
น้ำมันเตาก็เป็น derivative product ของน้ำมันดิบมาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เอ่อ มันยังกดหัวลงต่อเนื่องเนี่ย เราเชื่อว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าเนี่ยจะเห็น benefit ตรงนี้เข้ามาเต็มๆเนาะ เพราะว่าปกติเอ่อ
อืม
ราคาก๊าซบ้านเรามันเป็น lag time pricing มาจากตัวน้ำมันดิบอีกที อันนั้นก็อาจจะเป็น
ครับ
เอ่อ upside สำหรับในช่วงครึ่งปีหลังของ ของปีหน้าเป็นต้นไปค่ะ สำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้า
ใช่ ใช่จริงๆผมเห็นด้วยเลยนะแล้วผมกำลังจะบอกคุณนะว่าไอ้ภาพพวกนี้ราคาพวกนี้ครึ่งปีหลังใน enjoy แต่หุ้นน่ะไม่ต้องรอครึ่งปีแรกเดี๋ยวมันมี adjust กันเองแล้วถ้าตอบคำถามเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็พวกเอ่อเครื่องดื่มที่ใช้ต้นทุนแก๊สเยอะๆเนี่ยคาราบาวโอสถสภานะครับอ่าแล้วจริงๆอ่า เอส ซี จี พี เองถึงไม่ได้ลิงก์โดยตรงเนี่ยแต่มันเป็นหนึ่งในการ imply ได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกธีมหนึ่งที่คนชอบเล่นเนี่ยคือกระเบื้องนะครับแล้วอย่างดูปีปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าครึ่งปีแรกนะคุณจับตัวคุณจับตาดูหุ้นกระเบื้องดีๆนะจากต้นทุนที่ลงด้วยนะแล้วก็จากธีมเรื่องการเลือกตั้งที่เดี๋ยวคุณรอคนรอคุณรอดูนะเดี๋ยวมันจะลิงก์เข้าไปที่ domestic consumption แล้วมันจะลิงก์เข้าไปที่กระเบื้องได้ด้วยนะแต่ว่าอันนี้เปิดภาพให้เห็นภาพก่อนว่าเฮ้ยถ้าใครจะเล่น anti commodity ดักเนี่ยมันมีตัวไหนได้บ้างอันนี้ก็พูดให้เห็นภาพมันมี สามสี่ ธีมตรงนี้แหละนะครับ food เครื่องดื่มนะครับกระเบื้องนะครับโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็ anti commodity ตัวอื่นนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนั่นก็คือภาพแรกนะครับมากันในประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดตั้งบริษัทร่วมนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ปิ๊กอธิบายก่อนว่าใครจับมือกับใครแล้วก็ทำอะไรกันบ้างครับ
โอเค ในส่วนของการจัดตั้งตัวบริษัทร่วมนะคะ ก็จะมีตัว GUNKUL JMART แล้วก็ Singer นะคะ บริษัทร่วมอันนี้เนี่ย GUNKUL ถืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ JMART ถือ สี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Singer ถืออยู่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถามว่าธุรกิจที่ตัว เจ วี นี้จะทำอะไรนะคะ อันแรก อันแรกเลยก็คือทำในส่วนของตัว Solar Solution รวมไปถึงการปล่อยกู้ด้วยนะคะ Solar Solution คืออะไรก็คือเวลาคุณอยากจะติดตั้งตัว Solar Rooftop นะคะ ก็อันเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ตัว เจ วี นี้ทำ แล้วก็มีการทำเหมือน financing ให้ด้วยในกรณีที่ลูกค้าอยากจะติด แล้วก็ไม่อยากจะลงเงินเป็นก้อนนะคะ ก็สามารถกู้ได้ผ่านในส่วนของตัว เจ วี ตรงนี้ ส่วนที่สองก็คืออาจจะเห็นการเอาตัวธุรกิจเกี่ยวกับกัญชงเนี่ยเข้ามา จำหน่ายนะคะ ส่วนที่สามก็คือในส่วนของการทำในส่วนของตัว อี วี Charging Station นะคะ ส่วนที่สี่ก็จะเป็นการศึกษาตัวธุรกิจใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นการใช้พวก Utility Token เข้ามานะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทรนด์อีกอันหนึ่งที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะ ทีนี้สามคนนี้เนี่ยเอ่อรวมกันเนี่ยดีกันยังไง ก็คืออย่างในตัว GUNKUL เองก็ต้องบอกว่า GUNKUL เองเนี่ยธุรกิจเดิมของเขาเนี่ยเป็นในส่วนของงาน อี พี ซี ทำรับทำงาน อี พี ซี อยู่แล้วนะคะ ในแง่ของตัว Solar Rooftop ก็คือทำงาน อี พี ซี Rooftop อยู่แล้ว แล้วก็มีเริ่มมีการขยายตัวธุรกิจไปทำในส่วนของตัวกัญชงกัญชา ส่วนตัว JMart เองเนี่ยถ้าเราทราบกันดีก็คือในแง่ของตัว JMart ก็จะมีตัว Distribution Channel ที่ตั้งอยู่ในหลากหลาย Location นะคะ เขาก็มีอยู่กว่า สองร้อย สองร้อย สาขาที่ที่มีเข้าถึงในส่วนของตัวลูกค้าที่เป็น end customer แล้วก็ในส่วนของตัว Singer เนี่ยเป็น High Purchaser นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของการปล่อยพวกกู้พวกจำนำทะเบียนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ตัว เจ วี ตรงนี้เนี่ยถามว่าเอ่อ benefit ที่จะมาถึงในระดับ เจ วี คืออะไร ก็ถ้าในกรณีที่ทาง JMart หรือ Singer เองเนี่ยอยากจะ install solar rooftop มองเป็นในแง่ของตัวการต้นทุนในแง่ของการประหยัดไฟ อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในส่วนของตัว benefit ที่อาจจะเห็นเข้ามาส่วนที่สองก็คือในกรณีที่ทางลูกค้าที่ผ่านไม่ว่าจะทาง JMart หรือ Singer เนี่ยอยากจะ install ตัว rooftop หรือว่าตัว อี วี ตัว Charger เนี่ยก็อาจจะเห็นในส่วนของความสามารถในการได้รับส่วนต่างตรงนี้เข้ามา แล้วก็ส่วนที่สามก็คือในส่วนของตัว profit sharing ในการเอาตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว hemp นะคะ หรือว่าตัวกัญชงกัญชาผลิตภัณฑ์ที่เป็น end product อย่างเช่นพวกในกลุ่มของอาหารเสริมที่เกี่ยวกับ hemp ตรงนี้เนี่ยเอาไปขาย อันนี้ก็อาจจะมีเห็นตัว profit sharing เข้ามานะคะ
อืม
ทีนี้อันนั้นก็จะเป็น benefit ที่ได้กับตัว เจ วี แล้วชู GUNKUL เนี่ยได้อะไรบ้าง ก็คือทางถ้ามองในแง่ของตัว GUNKUL มันก็คือเป็นการขยายในแง่ของตัว distribution channel ของตัวเขาเอง คือในส่วนของตัว distribution channel ยังไง ก็คือตัวธุรกิจ อี พี ซี เนี่ย ถ้าเกิดว่าได้ลูกค้าในการ install ไม่ว่าจะเป็น charging หรือว่าเป็น solar rooftop เนี่ย งาน อี พี ซี เนี่ยมันก็จะกลับเข้ามาสู่ตัว GUNKUL แล้วก็จะช่วยขยายตัว backlog secure ในแง่ของตัว long term earning ในส่วนของตัว hemp นะคะ หรือว่าตัวกัญชงเนี่ย ด้วยความที่ปัจจุบันนี้เนี่ย GUNKUL เนี่ยเออจะเน้นหนักไปในส่วนของตัวธุรกิจต้นน้ำก็คือการปลูก แล้วก็กลางน้ำก็คือการ extract ตัวสาร ซี บี ดี แต่ว่าไอ้ตัวปลายน้ำเนี่ยก็ต้องเรียนว่าด้วยความที่มันเป็นธุรกิจใหม่เขาไม่เคยทำตรงนี้ การได้ partner สองคนนี้เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถ access ไปถึง end customer ได้เร็วขึ้นนะคะ การผลิตภัณฑ์เอาสาร ซี บี ดี ต่างๆเนี่ยมาปรับเป็นตัว final product end customer product อย่างเช่นตัวอาหารเสริมหรือไม่ว่าเอาไปรวมกับในพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วเอามาขายให้กับ end user อย่างเราๆเนี่ยผ่านตัว distribution channel ก็คือตัว สาขาต่างๆที่มีอยู่เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัว upside ที่น่าจะเพิ่มเติมเข้ามาในอนาคตนะคะ
อืมครับพี่พิกผมถามนิดนึงครับ แล้วอันนี้สมมติเราแยกเป็นหลายๆธุรกิจนะตัว Solar Roof เนี่ยผมว่ามันไม่ได้มีคนดาวหรอกเพราะว่าGUNKUL เขามีมีความสามารถตรงนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอากัญชงบ้างครับคือตอนนี้เราเล่นเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วนะครับมันจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วสร้างรายได้ให้กับGUNKULเลยเนี่ยไตรมาสแรกนี่คือไตรมาสไหนครับ
ขอเล่าไทม์ไลน์ในส่วนของตัวGUNKULก่อน ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเพิ่งได้
อืม
license ในแง่ของการปลูกเข้ามานะคะ ก่อนหน้านี้ได้ license ในการนำเข้าตัวเม็ดเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ได้รับในส่วนของตัว
อืม
license การปลูกแล้ว หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มเข้าสู่ process ของการปลูกปกติการปลูกตัวกัญชงเนี่ยใช้เวลาประมาณ
อืม
สามถึงสี่ เดือนในแง่ของการปลูกนะคะ ใน first ในในแต่ละ crop ของเขานะคะ ก็เอ่อแล้วถ้าเกิดว่าจะออกมาเป็นในส่วนของตัว end product ก็อาจจะเห็นในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไป อันนี้คือส่วนที่เรามองกันอยู่นะคะ
อืมเท่ากับว่าแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นการเซ็นใช่ไหมครับว่าGUNKULจะต้องขายช่องทางทั้งหมดผ่านที่ซิงเกอร์คือGUNKULเขาอาจจะขายของเขาเองในส่วนอื่นก็ได้ถูกไหมครับ
เอ่อใช่ค่ะ ไม่ได้เป็น Exclusive right นะคะคือจะขายผ่านทางช่องทางอื่นก็ได้
อืม
หรือว่าตัว ซี บี ดี สาร ซี บี ดี ที่ผลิตได้เนี่ย
อืม
อาจจะขายไปหาตัวคนที่ผลิตเครื่องดื่มหรืออาหารอะไรที่เขาอยากเอาไปทำต่อเอง อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เขาสามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวผมกลับมาที่GUNKULแป๊บหนึ่งนะครับขอมาที่ซิงเกอร์ก่อนนะครับ
ในมุมของซิงเกอร์เองเนี่ยก็เรื่องเดียวกันกับที่พี่พิกเล่าไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่าทางซิงเกอร์เองเนี่ยก็เข้าไปมีเอี่ยวด้วยนิดนึงประมาณ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รายละเอียดต่างๆใน เจ วี ก็คือพี่พิก cover ไปค่อนข้างส่วนใหญ่แล้วดังนั้นก็ในมุมของผมก็คือจะมองในมุมของซิงเกอร์เลยละกันผมมองเป็นบวกนะครับด้วยเหตุผลหลักๆสองข้อข้อหนึ่งเลยคือซิงเกอร์เองเนี่ยก็จะได้ในแง่ของตัว Product ใหม่มาขายนะครับก็คือในส่วนที่เป็น Solar Solution นั่นแหละไปถามบริษัทมาว่ามันจะเป็น Product แบบไหนหน้าตาแบบไหนเขาก็บอกว่ามันก็คงเป็น Solar Rooftop ที่เป็น Simplify Product นะครับง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนในการใช้งานหรือการติดตั้งอะไรก็คือในที่นี้เนี่ยGUNKULจะทำคล้ายๆว่าGUNKULเนี่ยทำ โอ อี เอ็ม ให้กับซิงเกอร์แล้วก็ซิงเกอร์เอาแบรนด์ตัวเองไปแปะเพื่อเอาไปขายผ่อนในลักษณะเดียวกันกับตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่บริษัทก็ทำการขายในลักษณะนี้อยู่ก็โดยจะเน้นไปที่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าในเชิงพาณิชย์ที่เปิดทำการตอนกลางวันนะครับที่บริษัทมีอยู่สักหลักแสนรายเนี่ยผ่านตัวแฟรนไชส์ network ประมาณ สองพัน กว่าแฟรนไชส์ของบริษัททั่วประเทศก็จะเป็นการได้ Product ที่หลากหลายมากขึ้นที่จะเอาไปขายให้กับลูกค้านะครับในมุมของซิงเกอร์เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ win-win นะครับก็ซิงเกอร์ก็ได้ขายของลูกค้าที่ซื้อก็อาจจะเป็นการซื้อลงทุนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถประหยัดค่าไฟได้ในระยะยาวสองก็คือซิงเกอร์เองเนี่ยก็จะได้เข้าไปมีเอี่ยวมี exposure ในบริษัทที่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นบริษัทที่ลงทุนในอะไรที่ค่อนข้างเป็น future trend นะครับสำหรับทั้ง domestic scale แล้วก็ global scale ไม่ว่าจะเป็นตัว อี วี หรือหรือตัวกัญชง Product ที่ Singer เองเนี่ยก็จะสามารถ leverage ตัว distribution channel ของตัวเองมาช่วยขายในส่วนของตรงนี้ให้ถึงตัว end customer ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็น utility token ที่ก็บริษัทแม่อย่าง JMart เองเนี่ยเขาก็พัฒนาแล้วก็ชูมาโดยตลอดแล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระแสค่อนข้างมากในช่วงนี้นะครับแล้วก็แถมตัว Singer เองเนี่ยก็จะได้ในแง่ของตัวผลตอบแทนในรูปแบบของส่วนแบ่งกำไรจากผลการดำเนินงานของ เจ วี ที่จะเข้ามาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ going forward นะครับแม้ว่าเราจะมองว่าแบบเอ้ยมันเป็นอะไรที่ดีนะแต่อาจจะยังไม่ได้ใส่เข้าไปในประมาณการปัจจุบันนะครับเพราะว่าก็อย่างที่พี่พีคเล่าไปอะครับว่ามันยังอยู่ในเฟสที่ค่อนข้างเริ่มต้นมากๆแต่ว่าถ้าเรา
อืม
assume ว่าแบบเอ้ยทุกๆร้อยล้านที่ Singer สามารถขายตัว Solar Rooftop เพิ่มได้เนี่ยก็จะมี upside ต่อประมาณการปัจจุบันเราประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ยังชอบ Singer นะครับพี่บอมว่าพัฒนาการเขาก็มีเป็นในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องก็ยัง maintain outperform แล้วก็ปรับ target price ขึ้นไปเป็น ห้าสิบหกจุดสองห้า จาก ห้าสิบ บาทเป็นการ roll forward target price ไปเป็นสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ครับซิงเกอร์
น้อยครับพี่ถามนิดนึงพี่ถามนิดนึงคือเมื่อกี้ที่เราบอกว่าทุกๆร้อยล้านเนี่ยอันนี้คือร้อยล้านบนธุรกิจโซล่าอย่างเดียวถูกไหมครับ
ใช่ครับเป็นว่าเอ้ยเพราะว่าโซล่ามันคือ product ใหม่ที่ Singer ได้เข้ามาเลยก็เลยเหมือนอาจจะไม่ได้มี
อ่า
ground อะไรมากก็เลยยกตัวอย่างเป็นตุ๊กตาง่ายๆให้อะครับว่า
โอเคส่วนกัญชงเราอาจจะยังไม่นับถ้าเขาอาจจะมา
เป็นแบบ
explore ในธุรกิจกัญชงต่ออันนี้มันยังคำนวณลำบากถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ถามนิดนึงคือแล้วซิงเกอร์เนี่ยนะครับในแง่ที่ว่าตอนทำกับ GUNKUL แล้วเนี่ยลงไปที่ line operation business จริงๆเนี่ยตอนที่เอาไปติดตั้งตามบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าคนของเขานี่คือใช้มันมันลิงก์กันยังไงครับพี่พีคกับน้องน้องน้องคือคนลิงก์ยังไงความเชี่ยวชาญตรงนี้ทำยังไงแล้วก็ไอ้ที่ที่ที่บอกว่าทุกๆร้อยล้านเนี่ยซิงเกอร์เขามีฐานขนาดไหนแล้วต่างจังหวัดเขามีคู่แข่งอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ในมุมของ Singer อะครับก็คือเหมือนเขาก็จะมีแฟรนไชส์ที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ยประมาณ สองพัน
อืม
กว่าแฟรนไชส์กระจายผ่านร้อยเกือบๆสองร้อยสาขาทั่วประเทศดังนั้นเนี่ยไอ้การเข้าถึงลูกค้าที่เป็นลูกค้าปลายทางเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะกระจายได้อย่างทั่วถึงก็จะเข้ามาเสริมในส่วนของตัว
ครับ
GUNKUL ได้ในตรงนี้นะครับแล้วก็
อืม
ในเชิงของลูกค้าเนี่ย Singer เองก็บอกว่าเอ้ยฐานลูกค้าที่เป็นลูกค้าเชิงพาณิชย์ของตัวเองในระบบเนี่ยมีอยู่ประมาณแบบหลักแสนแต่ว่าก็บริษัทเองก็ไม่ได้
อืม
clarify นะครับว่าแสนเท่าไหร่ในในเชิงร้อยล้านเนี่ยผมก็ตั้ง assumption ง่ายๆว่าลูกค้า Singer เนี่ยอาจจะมีสักประมาณแสนคนแล้วก็ penetrate ได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บน assumption ว่าไอ้ solar rooftop เนี่ยราคาขายเฉลี่ยแสนหนึ่งประมาณนั้นนะครับก็ตีว่า
อ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ penetration
ืมก็โอเค ไม่ aggressive จนเกินไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์อืม
ครับผมก็จะเป็นในมุมนั้นของ
โอเคอ่ะพี่พีคครับ
Singer
ทีนี้เอ่อซิงเกอร์ก็ถ้าเราดูภาพเนี้ยคือซิงเกอร์ก็เป็นคนเข้าไปถึง end customer เป็นคนขายเนาะส่วนในส่วนของตัว
ครับ
GUNKUL เองเนี่ยก็จะ support ในแง่ของสิ่งที่เขาเก่งอยู่แล้วก็คือไป install แผงหรือเป็นคนที่ไปเอ่อเป็น อี พี ซี operator นะคะก็เป็นคน support ในแง่ของการ เอาแผงไปติดตั้งบนพื้นที่ของลูกค้านะคะ ก็อันนี้ก็มีทีมที่ทำอยู่แล้ว
อืม
อันนี้เป็นธุรกิจปัจจุบันที่ทางGUNKULทำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการที่ได้ซิงเกอร์เข้ามาเนี่ยด้วยความที่ซิงเกอร์เนี่ยก็อาจจะเห็นการ penetrate ในตลาดต่างจังหวัดมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะเห็นเป็นการขยายในแง่ของตัวตลาดจากเดิมที่อาจจะเน้นโฟกัสอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะคะ แล้วก็ไปถึงแล้วก็เดิมเนี่ยอาจจะเน้นในส่วนของที่เป็น corporate เป็นหลักนะคะ ต่อไปก็อาจจะเห็นในส่วนของการเข้าไปถึง บี ทู ซี ก็คือ end customer เหมือนประชาชนบ้านเรือนเราๆต่างๆที่อาจจะโฟกัสการประหยัดเทรนด์ของการประหยัดพลังงานตรงนี้เข้ามานะคะ เป็นการขยายในส่วนของตัวตลาดมากขึ้นนะคะบอก
โอเคได้ครับภาพรวมประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทางพี่พิกและขอบคุณทางน้องนอนมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับนะครับก็จริงๆดีลนี้ผมว่ามันมองง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คืออ่าGUNKULก็มีเป็นการเรียกว่าเอากำลังจะเตรียมความของคือของมีอยู่แล้วนะครับแล้วของทั้งสอง business มีอยู่ตอนนี้โทเค็นผมยังไม่นับแล้วกันผมนับเฉพาะสองธุรกิจแรกก่อน อี พี ซี ของเขาก็มีอยู่แล้วอันนี้ก็คือเป็นการกระจายช่องทางการขายนะครับแล้วถ้าสมมติGUNKULไปขายโดยตรงมันก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่าเขาเก่งในแง่ของการหาสินค้าติดตั้งแต่ไอการขายมันยากนะครับเพราะว่าอย่าลืมเขามาจากวิศวะเป็น อี พี ซี Contractor และการขายเนี่ยเมื่อกี้ที่โชว์สไลด์ให้ดูอ่ะก็ลงเงินไปแสนห้าประหยัดได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ต่อเดือนนะครับแล้วก็ยิงยาวไป ยี่สิบ กว่าปีซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องเป็นคนที่ต้องมีเงินนะครับแต่ว่าบางคนถ้าสมมุติจะขายไปที่ตามชาวบ้านหมู่บ้านเลยบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะไปหาเงินก้อนจากไหนมาจุดเด่นคือซิงเกอร์เข้าถึงได้ดีกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีและเขามีเรื่องของ finance ในแง่ของการอาจจะเป็นเป็นแพ็กเกจในการทยอยผ่อนจ่ายได้ค่อนข้างดีกว่าเพื่อทำให้ดีลนี้มันจบนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าถ้าสำเร็จก็ดู win-win อยู่แล้วเพราะว่าซิงเกอร์เองอาจจะไม่ได้มีของแต่เอาของของGUNKULไปของช่วยขายแล้วตัวเองมีความสัมพันธ์กับแล้วก็มีเรื่องของ finance ที่สามารถมาลิงก์ได้ว่าแพ็กเกจมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็ติดตามกันนะครับเรื่องที่สองกัญชงก็ปีหน้าก็ไหนๆถ้าจะเล่นธีมนี้แล้วนะครับคุณก็ต้องมีช่องทาง distributor ที่มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ค่อนข้างที่จะ worldwide ในแง่ของตัวต่างจังหวัดด้วยส่วนหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นภาพที่ที่มาลิงก์กันนะครับผมว่าก็ลองดูนะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ลิงก์ผ่านแค่ซิงเกอร์นะจริงๆอย่าอย่าลืมว่า JMart ก็มีช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านร้านมือถือของเขาที่ค่อนข้างเยอะด้วยอันนี้ก็ติดตามกันนะครับ